เมื่อวันเสาร์ที่ 16 กันยายนที่ผ่านมา พระภาวนาธรรมวิเทศ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย เป็นประธานสงฆ์ในงานวันมหารำลึกครั้งที่ 33 ณ สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกาย โดยภายในงานมีสมาชิกภายในองค์กรวัดพระธรรมกายประกอบด้วย พระภิกษุ สามเณร อุบาสก อุบาสิกา บัณฑิตแก้ว ศรัทธาวาส
และประกอบพิธีบำเพ็ญกุศล
สมาชิกศาสนูปถัมภ์ 1 และ
ทักษิณานุปอัญเชิญสมาชิกศาสนูปถัมภ์
2 พร้อมทั้งสาธุชนผู้ใจบุญเข้าร่วมงานในครั้งนี้
1 ที่มีอายุงาน 10 ปี
โดยทุกท่านได้ร่วมรับฟังรายงานความเป็นมาของการจัดงานวันมหารำลึก ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีมอบรางวัลเกียรติคุณมหารำลึก แด่สมาชิกศาสนูปถัมภ์ที่มีอายุงาน 35 30 25 20 15 และ 10 ปี รวม 103 รางวัล และมอบทุนการศึกษาแก่บุตรหลานของสมาชิกศาสนูปถัมภ์จำนวน 67 ทุน เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ และเป็นการสนับสนุนการศึกษาแก่เยาวชนของชาติ จากนั้นเป็นพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพุทธมนต์อุทิศแด่ผู้ล่วงลับ โดยได้รับความเมตตาจากพระราชปัญญาสุธี รองเจ้าคณะภาค 11 ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสร้อยทอง กรุงเทพมหานคร เป็นประธานสงฆ์ พร้อมด้วยเจ้าคณะพระสังฆาธิการจังหวัดปทุมธานี พระอาจารย์สอนบาลีจำนวน 30 รูป ร่วมพิธีในครั้งนี้ เพื่ออุทิศบุญแด่สมาชิกผู้ที่ล่วงลับไปแล้วจำนวน 143 รูปท่าน และรำลึกถึงคุณงามความดีที่ท่านได้ทุ่มเทเสียสละอุทิศตน เพื่องานพระพุทธศาสนาของวัดพระธรรมกายมาตลอดชีวิต ซึ่งการจัดงานวันมหารำลึกเริ่มตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2523 จัดขึ้นเพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลแด่พระภิกษุ สามเณร อุบาสก อุบาสิกา เจ้าหน้าที่ของวัดพระธรรมกายที่ล่วงลับไปแล้ว และให้สมาชิกในองค์กรได้รำลึกถึงคุณูปการคุณงามความดีของสมาชิกนักสร้างบารมี ทั้งเตือนตนให้รู้ว่าชีวิตเป็นของน้อย อย่าประมาทในการดำเนินชีวิต เมื่อเรายังมีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงให้เร่งสั่งสมบุญสร้างบารมีกันอย่างเต็มที่ ซึ่งสุดท้ายทุกคนต้องตาย และความตายไม่มีนิมิตหมาย ทุกคนต่างมีวิบากกรรมเป็นของตน เหมือนมีระเบิดเวลาแห่งชีวิตติดตัวกันมาทุกคน โดยมีนักสร้างบารมีผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ได้เป็นแบบอย่าง และให้คนรุ่นหลังได้ระลึกถึงเมื่อครั้งที่ท่านเหล่านี้ยังมีร่างกายแข็งแรง ได้ทุ่มเททำงานให้กับพระพุทธศาสนาอย่างเต็มที่ เพื่อให้พระพุทธศาสนาได้คงอยู่สืบต่อไปค่ะ